ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านอยู่บ่ค่ะ ผู้ใหญ่บ้านเศรษฐี อยู่บ่ค่ะ
มาหาใคร
มาหาผู้ใหญ่บ้านจ้า
มีธุระอะไร
อันมีแนวสิเว้านำเพิ่นจักหน่อยแหม
งั้นรอแป๊บนึงเดี๋ยวไปเรียกผู้ใหญ่บ้านให้ ผู้ใหญ่บ้านมีคนมาหาค่ะ เข้ามา คุณพี่มีคนมาหา
ใคร
ไม่รู้แต่งตัวมอมแมมมอมเศร้ามากเลยอะ
ไปเรียกมันเข้ามา
ค่ะ เข้ามาสิ
ที่เจ้ามาหาข้อยมื้อนี้ เจ้ามีธุระอิหยัง
โอ๊ย อั่นพ่อผู้ใหญ่ แม่ก็สิมาเว้าเรื่องหนี้เรื่องสินแม่นั่นล่ะ ว่าสิมาขอยืดเวลาอีกจัก3 เดือนนั่น แม่หาบ่ทันได้ทัน หนี้เรามันก็หลายบาทแหมพ่อผู้ใหญ่
3 เดือนมันก็โดนโพด เจ้าก็เป็นหนี้ข้อยตั้งว่า300,000 เอาจั่งซี้ข้อยจะให้เวลาเจ้าเดือนหนึ่ง เอาเทิงต้นเทิงดอกมาหา เอามาหั้นใช้หนี้ข้อย คันบ่มีข้อยสิมีวิธีมาให้เจ้า โอเคบ่
วิธีใดล่ะพ่อผู้ใหญ่ พ่อผู้ใหญ่ลองเว้ามาเบิ่งกันน่ะ
ก็ลูกสาวเจ้านั่นเด ได้ยินแต่คนซาว่าลูกสาวเจ้าผู้จบผู้งาม ซั้นเจ้าก็เอามาอยู่นำข้อยก่อนก็ได้
คุณพี่น้องไม่ยอมนะ น้องไม่ยอมเด็ดขาด
บ่ยอมมึงสิเฮ็ดจั่งใด
ไม่ น้องไม่ยอม คุณพี่จะทำอย่างนี้ไม่ได้
นั่งลงก่อนกูสิเว้ากับมัน
อั่นพ่อผู้ใหญ่ อั่นแม่ก็สิขออั่นไปถามลูกสาวแม่ก่อนเด้อว่ามันสิว่าจั่งใด มันจักสิยอมบ่ยอมหั้นล่ะพ่อผู้ใหญ่
เจ้าสิไปถามมันเฮ็ดหยัง เจ้าว่าจั่งใดมันก็ว่าจั่งซั้นล่ะ มันบ่กล้าขัดใจเจ้าดอก ลูกเจ้าแหม
ซั้นพ่อผู้ใหญ่มื้ออื่นข้อยสิมาหาใหม่เด้อซั้น ข้อยไปปรึกษาลูกก่อนแล้วมื้ออื่นเช้าข้อยสิมาใหม่
เออ แล้วเจ้ากินข้าวกินน้ำมาไปล่ะ ไปหาน้ำมาให้เขากินแหน่
บ่เป็นหยังดอกล่ะ อั่นแม่กินมาแล้วขอบใจเด้อพ่อผู้ใหญ่ เอ้า ลูกหล้าอยู่นี่บ่
แค่นี้ล่ะแม่
อั่นแม่มีแนวสิเว้านำ
เรื่องหยังน้อ
อั่นเราไปเข้าร่มก่อนเนาะมันแดดล่ะ
มีเรื่องหยังบ่นี่แม่
ไปเราไปเว้าในร่มกันก่อนลูกหล้า
แม่เรื่องหยังที่แม่สิเว้ากับหนูอยู่วัด
อั่นเรื่องอันแม่สิเว้าก็เป็นเรื่องหนี้เรื่องสินเรานั่นล่ะ อั่นก็เว้านำเพิ่นขอยืดเวลาใช้หนี้พอได้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วจั่งช่วยเพิ่น เพิ่นก็บ่ยอม จักสิเฮ็ดวิธีใดจั่งสิเพิ่นจั่งสิยอม
แม่มีวิธีใดบ่หนูอยากช่วย
อั่นวิธีมันก็มีอยู่นั่นล่ะแต่ว่ามันสิยากอีหล่า
แม่บอกมาเลยหนูเต็มใจช่วยแม่ เราสิได้ช่วยกันเฮ็ดจั่งใดดีแม่ บอกวิธีหนูมาเลยหนูเต็มใจช่วยแม่ซุอย่าง
อั่นอีหล่า วิธีมันก็มีอยู่ล่ะแต่ว่ามันยากอีหล่าเดะ
วิธีใดล่ะแม่ หนูช่วยได้
แม่เว้าแล้วเพิ่นก็บ่ยอม ให้ท่า3 เดือนเพิ่นก็บ่ยอม เพิ่นสิเอาอีหล่านั่นไปขัดดอกให้เพิ่น
แม่ หนูบ่เอา เพิ่นเป็นคนขี้โกงแม่ก็รู้ มีเมียเพิ่นก็มีตั้งหลายคน หนูสิไปอยู่หั้นได้จั่งใด หนูบ่ยอมดอกเด้อแม่ หนูบ่ยอม
อั่นบ่ยอมสิเฮ็ดจั่งใดล่ะอีหล่า
ถ้าซั้นเราก็ไปหาเพิ่นอยู่เรือนเลยแม่มื้ออื่น ไปเว้าให้รู้เรื่อง จั่งใดหนูก็บ่ยอมเป็นเมียเพิ่นแน่นอน
จั่งซั้นมื้ออื่นเรามาไปแต่เช้าเนาะลูกหล้า ไปหาเว้ากับเศรษฐีเพิ่นลองเบิ่ง
ก็ได้แม่ กูสิเฮ็ดจั่งใดดีวะ กูบ่อยากเป็นเมียเพิ่นแท้ เมียก็ตั้งหลายคน กูสิไปอยู่จั่งใด แม่กูก็คิดจั่งใดจั่งสิเอากูไปขัดดอก กูต้องหาวิธีอื่นแล้วล่ะ จั่งใดกูก็บ่ยอมเป็นเมียเพิ่นแน่นอน แม่ หนูบ่อยากเป็นเมียเพิ่น
สิเฮ็ดจั่งใดล่ะหล้า
แม่ต้องซ่อยเว้าเด้ จั่งใดหนูก็บ่เป็นเมียเพิ่นแน่นอนแม่ หนูบ่เป็น หนูบ่ยอม แม่ หนูบ่อยากเป็นเมียเพิ่น
มาอีหล่า เฮามาลองคุยนำเพิ่นเบิ่ง มันสิว่าจั่งใด
พวกแกอีกแล้วเหรอ
ก็เรื่องที่เว้าไว้มื้อวานนั่นล่ะจ้า ที่อีแม่เพิ่นบอกพ่อผู้ใหญ่บ้าน เรื่องหนี้เรื่องสินเฮา
รออยู่นี่แหละ จะตามมาให้
ป๊าดทิโธ่ ลูกสาวเจ้าผู้งามปานนี้ตั่วล่ะเนาะ ผู้งามอีหลีล่ะเนาะเจ้านี่
ที่มามื้อนี้หาพ่อผู้ใหญ่ก็มีเรื่องเดียวนั่นล่ะ ที่อีแม่เพิ่นมาเว้ามื้อวานนั่นมันเป็นจั่งใด ที่สิว่าเอาหนูมาไว้นำนี่ ให้มาเฮ็ดเวียกเฮือนเวียกซานหรือแนวใด ที่ว่าหนี้เฮาสิหมดกันไป ผู้ใหญ่บ้านลองเว้ามาให้เข้าใจอีกเทื่อหนึ่งเบิ่งดู
มันก็บ่ยากดอก ข้อยว่าสิเอาลำดวนนี่มาอยู่นำ มาเฮ็ดเวียกเฮือนเวียกซานซ่อยข้อย กะให้หนี้มันเบิดกันไป เจ้าสิว่าจั่งใด
คันซั้นเอาตามที่พ่อผู้ใหญ่ว่าก็ได้ แล้วสิให้หนูเข้ามาเฮ็ดงานตอนใดคะ สิได้ไปเก็บของเข้ามาอยู่ถืก
เจ้าพร้อมมื้อใดก็เข้ามาอยู่เลย แต่ข้อยอยากให้เจ้ามาอยู่มื้อแลงเลย
เอาจั่งซี้อีหลีบ่อีหล่า
เอาจั่งซี้ล่ะแม่ เป็นวิธีที่ดีที่สุด
คันเอาจั่งซั้นกะ เฮาก็ลาพ่อผู้ใหญ่ไปหาเก็บของกันเนาะอีหล่า
จ้าแม่ คันซั้นก็ตามที่เฮาเว้าไว้ล่ะเนาะพ่อผู้ใหญ่ คันซั้นสิลาเมือก่อนเด้อค่ะ สิไปเก็บของล่ะเนาะ มันสิค่ำก่อน จั่งใดก็สิฟ้าวมาเด้อจ้า
แม่ลาก่อนเด้อ ไปลูกหลา
นี่ค่ะ
แม่มาส่งฮอดนี่เด้อ อยู่นี่ก็อย่าเว้ายากเด้อล่ะ เพิ่นบอกอิหยังก็เชื่อฟังเพิ่น
จ้าแม่ ลาก่อนเด้อ
ไปล่ะ
ปะ ข้อยสิพาไปเบิ่งหม่องอยู่หม่องเซา
ป๊าด ติโธ่ เฮือนเพิ่นก็หลังใหญ่สมซาสมลือว่าเป็นเศรษฐีตั่วนี่ สมุดหยังวะ เบิ่งก็บ่เห็นติ ขออนุญาตเบิ่งเด้อ ป๊าด บักผู้ใหญ่บ้านมันขี้โกงตัวนี้ ดอกอีหยัง ดอกร้อยละ 50 ดอกแพงกว่านี้ก็ยังมีคนเอานำมันอยู่บ่วะ บ่ได้แล้ว 191 แม่นบ่ค่ะ สิมาแจ้งเหตุค่ะ ผู้ใหญ่บ้านบ้านนี้มันปล่อยดอกร้อยละ 50 มาจับคอปอดมาเลยค่ะ ร้อยละ 50 มันเป็นได้จังใด มันเป็นคนขี้โกง
เจ้าเฮ็ดอีหยังนั่น
บักผู้ใหญ่บ้านขี้โกง มึงปล่อยเงินดอกร้อยละ 50 ได้จังใด กูแจ้งตำรวจมาแล้ว มึงเตรียมโตเข้าคุกเดี๋ยวนี้ เออ ไป มึงมาไป กูแจ้งตำรวจ
หยุดก่อน หยุดก่อน หยุดก่อน
จับมันไปเลย จับมัน
เจ้าถูกจับแล้วผู้ใหญ่บ้าน เจ้าปล่อยเงินดอกกู้ร้อยละ
มึงตาย มันปล่อยร้อยละ 50 เอามันไปเลย เอามัน
ไปเว้ากันอยู่โรงพักเดี๋ยวนี้
ไปลูก เอามันไปเลย เอามันไป เออ
สุดท้ายแล้ว การกระทำของผู้ใหญ่บ้านที่ได้โกงกินประชาชน โดยการเก็บดอกเบี้ยสูงกว่าที่กฎหมายกำหนด เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย ซึ่งเป็นการกระทำที่ไม่ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่าง ดังในละครสั้นที่เราได้จัดทำขึ้นนี้ ได้ให้ข้อคิดต่างๆ มากมาย ซึ่งยิ่งถ้าเราได้รับหน้าที่เป็นข้าราชการ เป็นตัวอย่าง หรือเป็นผู้นำชุมชน เราไม่ควรเอารัดเอาเปรียบประชาชน ไม่ว่าจะด้วยทางใดทางหนึ่ง ส่วนชาวนาก็ไม่ควรกู้หนี้ยืมสิน ไม่ว่าเหตุผลใด ควรยึดหลักการดำรงชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 อันเป็นต้นแบบของการดำเนินชีวิตโดยสงบสุข